ช่วงที่แล้วกับผลงานโชว์แรกอยากให้เธอเข้าใจของเต้ยจักรินรองแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นสามกับคะแนนที่ไม่ธรรมดา สองร้อยเก้าสิบห้า คะแนนเปิดตัวได้อย่างงดงามสร้างความหนักใจให้กับศิลปินคนอื่นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรตัดเพชรนะครับคุณผู้ชมครับแม่ต้องบอกว่าการแข่งขันกำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะการแข่งขันเรามีทั้งหมดนะฮะกลุ่มเพชรสีต่างๆหกกลุ่มด้วยกันวันนี้จะเป็นกลุ่มเพชรสีน้ำเงินแข่งไปแล้วคนแรกน้องเต้ยนะฮะได้ไปสองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนอยู่ที่เก้าอี้ตัวที่หนึ่งครับอ่าน้องเต้ยสบายดี
สบายดีครับผม
เก้าอี้ตัวนี้นั่งสบาย
โน้มโนมครับ
ไม่อยากเปลี่ยน
ไม่ค่อยอยากนะฮะ
เออจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนต้องถามคนต่อไป
ครับผม
นะครับผมเอาละครับเราจะสุ่มจับไพ่เหมือนเช่นเคยนะครับมาลุ้นกันว่าศิลปินคนต่อไปจะเป็นใครนี่นะครับ เอามาลุ้นกันว่าเป็นใครดี
จับมานี่ไปนะครับ
ใครดี ลีถัง ลีถังครับ
ไปแล้วนะพี่ไปก่อนนะบ๊ายบาย
สู้ๆพี่เต็มที่
หัวหน้าบอกเลยวะ
ไปพบกับลีถังครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะเดินแบบนะ มาดแมนเลยนะเต็มที่เลยเป็นไงฮะ
ครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ
เออ
เหมือน มาประกวดรายการไมค์ทองคำเหมือนเดิมที่ที่เคยผ่านมานะใช่ครับบรรยากาศเดิมๆมาอีกครั้งหนึ่งครับ
นะบรรยากาศเก่าๆกลับมาไหม เออเป็นไงได้ฟังพี่เต้ยเขาร้องไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
แหมเมื่อกี้ ฟังอยู่ด้านหลังแบบสุดยอดเลยครับ
อืม
แต่ว่าวันนี้ เราก็ มาเจอกันในเพชรตัดเพชรแล้วก็ งัดของดีแต่ละคนออกมาครับ
เฮ้ย
ใช้คำว่างัดเลยเหรอครับผม
เฮ้ยเอาแล้ว
ใจเย็นเด้อ
เวทีนี้งัดของดีได้เหรอ
งัด
เอาสู่เอา
เดี๋ยวเขาก็งัดน้ำพริกปลาฉลาดออกมาแล้วครับผม
เออแหมทำงานเป็นทีมจริงๆเลยคณะนี้
เป็นเป็นภาษาอีสานครับงัด
อ๋องัดนะ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รุ่นเดียวกันป่ะตอนประกวดไมค์ทองคำ
รุ่นเดียวไหม
เอ่อลีทังจะอยู่ไมค์ทองคำที่หนึ่งครับ
อ๋อ
ลีถังหนึ่งนี่เขา
พี่เตยสามครับ
สามครับเต้ยสามครับ
สามสาม
เฮ้ยรุ่นน้องอย่าไปกลัวขยี้เลย
เป็นไงครับเต้ย
โอ้โหต้องบอกว่าแต่ก่อนนี้เต้ยก็ได้ชมนะครับน้องหลีทางตอนประกวดโอ้โหร้องดีมากนะฮะ
อืม
แต่แต่ก่อนนะฮะใช้คำว่าแต่ก่อนนะครับผม
โอ้โห เป็นไงเขาบอกเราแต่ก่อนร้องดีแล้วตอนนี้เป็นไง
เดี๋ยวตอนนี้วันนี้วัดกันนะครับ
นี่
วัดกันวัดกัน
ยังจำได้เลยพวกเราเคยพูดว่าพอหลี่ถังร้องจบนี่ไม่ใช่หลี่ถัง
ครับ
นี่คือเต็มถัง
โอ้
หลายปีแล้วที่พูด
ใช่ครับ
เออแล้ววันนี้เต็มถังไหมลูก
วันนี้มาเต็มถังเหมือนเดิมครับ
มันต้องอย่างนั้น
ล้นถังเลยครับ
ล้นถังวันนี้
แล้วเวลาวิ่งเวลาวิ่งฝึกนี่ร้องเพลงด้วยปะ
ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยครับ
โอ
เออผ้มเคยโดนทหาร
โดนทหารเกณฑ์
โดนทหารตบครับ
อ้าวเพลงที่เตรียมมาร้องวันนี้
วันนี้มาในบทเพลงทบสองลูกอีสานครับ
เฮ้ย โอ้โห
ลีถังชลธีหนุ่มมาดซื่อเสียงหวานรองแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นหนึ่งที่ถนัดในการร้องเพลงลูกทุ่งอีสานกับบทเพลงแจ้งเกิดคนบ่ใช่หายใจก็ผิด
บ่มีมองเอาเลยบอกผู้ชายคนนี้ คนบ่ใช่หายใจยังผิด ถือชีวิตของอายอีหลี
แต่เนื่องจากห่างหายจากวงการร้องเพลงไปนานเขาคนนี้จะรักษาดีกรีของตัวเองไว้ได้ดีแค่ไหนน่าจับตามองเลยครับ
ในตัวผมเองก็ห่างหายจากวงการไปก็ถือว่านานครับ หลายๆปีเลยแฟนๆบางท่านก็เขาก็อาจจะงงๆว่าเอ๊ะหลี่ถังหายไปไหนหรือว่าเอ๊ะหลี่ถังเขาทำอะไรอยู่ครับ ก็ถือโอกาสตรงนี้ได้มาเล่าให้กับแฟนๆได้ฟังกันห่างหายจากวงการไปก็มีภารกิจต่างๆทั้งด้านการเรียน แล้วก็นี่แหละครับสำคัญที่สุดก็คือการไปรับใช้ชาติครับผม อยากจะบอกว่าความ น่ากลัวของสีน้ำเงินคือแบบนักร้องแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็มีดีกรีที่ถือว่าไม่ธรรมดา ส่วนตัวของหลี่ถังเองก็เลือกงานเพลงที่เราคิดว่า เป็นเพลงที่เข้ากับสถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้ ก็คือใช้งานเพลงทบสองลูกอีสาน สำหรับความยากง่ายของเพลงทบสองลูกอีสานนี่ก็คือเอาง่ายๆว่าเพลงนี้มันเป็นการเล่าเรื่องราวมากกว่าครับก็อยู่ที่เราว่าเราจะนำออกมาดีไซน์ยังไงแล้วก็ใส่ลูกเอื้อน ท่อนอะไรยังไงบ้าง
ก่อนที่คุณจะร้องอยากจะบอกอะไรกับพี่เต้ยไหมฮะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับหนึ่งสองสามสี่
ในรายการ
เป็นคำคมที่น่ากลัวมากเลยครับ
ครับผม
คือหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องมีคุณ
ครับ
ถ้าหลุดจากนี้
ก็ไม่อยู่แล้ว <laughs> กลับบ้านครับ
ประมาณตัวใครตัวมันนะนะเอออ้าววันนี้นะหลีถังนะครับรองแชมป์ครั้งหนึ่งของไมค์ทองคำครั้งแรกเลยนะฮะจะมาในบทเพลงทบสองลูกอีสาน
โอ้โห
ขนลุกมานะ
ขนลุก
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสาน
อุ้ยร้องดีมากเลย
มาประจำการ
คำว่าลูกเมื่อกี้
ชายแดนมา
อ้ายดูดิ
เล
ขนลุกเลยอ่ะ
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล แขวนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืนบ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกโชยมา วิววี คงหลับฝันดีกันตลอดคืน หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่นเดือนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืนแว่วซ้อนเสียงปืนจากชายเขา ไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเอายาวีกับบ่าวอีสาน เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาบูโดทาบทำมึนไกลมากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่าเสียงโอละเฮของแม่แววมา หัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด้
ขึ้นมาดีมากเลยเนาะ ป๋า
อ่ะ
น้องขึ้นมาแบบขนลุกมากเลยนะ
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวยาวีกับบ่าวอีสานเคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไร เบอร์ที่น้องให้จะมันโทรมา เทือกเขาบูโดทาบทำมันไกลมากมายความลา กี่ดวงชีวิตที่มอดดับ สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่าเสียงโอละเฮของแม่แววมา หัวใจครวญว่าคิดฮอดบ้านเด อยู่ป้อมน้อยๆกอดปืนยืนยามตีสามกว่าเสียงโอละเฮของแม่แววมา หัวใจครวญว่า คิดฮอด บ้านเด
หลีถังครับ โอ้โห
ครับ ขอบคุณครับ
คำว่าคิดถึงตอนท้ายนี่มัน ขนลุกหมดเลย คุณสื่ออารมณ์ได้แบบสุดๆจริงๆปรบมืออีกสักครั้งครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เลือกเพลงได้ตรงกับตัวเองมากโดยเฉพาะตอนขึ้นมา ทุกคนเชื่อเลยว่าคุณมาเป็นตัวแทนทบสอง เป็นไงฮะกับเพลงที่มันตรงกับเราขนาดนี้ทั้งความรู้สึกทั้งสิ่งที่มันผ่านมา
ครับจริงๆแล้วก็ เป็นงานเพลงที่ ผม อยากจะมอบให้กับพี่ๆทหารทุกๆท่านนะครับที่ได้จากบ้านไปอยู่ตาม แนวชายแดนต่างๆนะครับเป็นแนวหน้าแล้วก็เป็นแนวรั้วของชาติก็
ครับ
<laughs> ตื้นตันใจด้วยนะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับ คนที่คิดถึงบ้านแล้วกันครับผมผ่านงานเพลงทบสองลูกอีสานครับ
ครับ ไม่แต่เฉพาะคุณที่เป็นทหารนะครับครอบครัวของคนที่ลูกหลานไปเป็นทหารเนี่ย
ครับ
ผมว่าใครวันนี้ได้ฟังเพลงนี้นะ อดน้ำตาซึมไม่ได้ สุดยอดจริงครับลีถังครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห เป็นไงครับน้องเต้ย
ครับผม
ผลงานของหลี่ถังวันนี้
ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะฮะซึ่งวันนี้เขาก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีนะครับแล้วก็เสียงยังคงดีเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะแม้ว่าจะฝึกหนักเนาะแต่ว่ายังประคองเสียงได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับผม
เอาละครับก่อนร้องจบรู้คะแนนตัวเองไหมฮะ มองไหมได้มีแอบมองปุ่มสีแดงสีเขียวไหม
ยังไม่ทราบเลยครับคือปล่อยอารมณ์ไปเต็มที่นะครับ
ก่อนร้องจบครับคะแนนอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าครับเอาละครับ เท่ากับน้องเต้ยที่มีตอนนี้เลยหลังจากนั้นไม่รู้ว่ามีลด เพิ่มหรือเปล่าต้องมาตามลุ้นกันนะครับแต่ก่อนอื่นฟังเสียงคณะกรรมการก่อนพี่สุครับเชิญครับ
ขนลุกมากเลยนะ ขนลุกทั้งเวลาที่หลี่ถังร้องแล้วก็เวลาพูดลูก <laughs> คือโดยโดยความที่หนูเป็นธรรมชาติ วันนี้อารมณ์เพลงเด่นมากๆขึ้นหัวมานี่หนูชนะเลิศมากเลยขึ้นมาเพราะนี่ขนตั้งเลย <laughs> ไม่รู้จริงๆมันไม่รู้จะบรรยายยังไงขนมันตั้งจริงๆ
พอขึ้นท่อนแรกผมดูสุนารีตรงเนี้ย
ครับ
เหมือนตูดไก่ต้มเลยอ่ะ
ช่างสังเกตจริงๆป่ะคนนี้เนี่ย
แล้วมันก็มีลูกละเอียดลูกขยี้อีกหลายจุดมากที่หนูทำได้ดีและที่พิเศษมากๆคืออารมณ์เพลงนะครับ ชื่นชมจริงๆเลยวันนี้คะแนนจากพี่สุไม่น้อยเลยทีเดียวครับโชคดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับก่อนร้องจบทำไว้สองร้อยเก้าสิบห้าหลังจากนั้นแล้วหลีถังจะได้กี่คะแนนครับ เพิ่มหรือลด ถ้ามากกว่าสองร้อยเก้าสิบห้าไปนั่งแทนเต้ยทันที ถ้าน้อยกว่าไปนั่งตัวที่สองครับ เพิ่มหรือลด ลุ้นกัน ขอคะแนนครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดครับโอ้โห
ป้าคือได้หลายนะ
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
คำแรกที่พูดเลยป้าคือได้หลายนะ
อุทานในใจนะ แม่ถ้ามันได้เยอะจังเนี่ย
ครับ
สองเก้าเจ็ด
ครับ
คุณต้องไปบอกเจ้าของเก้าอี้เดิมแล้วล่ะพูดพูดกับเขาหน่อยบอกพูดกับเขาว่าเออโทษนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปนั่งแล้วช่วยขยับไปหน่อยครับ เอาพูดพูด
เดี๋ยวผมสิไปนั่งกันเด้อไอเด้อ
ครับผมไม่ต้องบอกครับอาจจะเดี๋ยวอาจจะลุกเองดอก
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวค่อยไปนั่งนะมาดูคณะกรรมการให้คนละเท่าไหร่ครับอาจารย์นศครับ
สุนารีก่อนดีกว่าเพราะคุณขนลุกก่อนผมเนี่ย
ใครใครขนลุกก่อนใช่ไหม
เขาขนลุกก่อนผมหันไปเขาขนลุกก่อนเลยคุณนี่
พี่สุครับให้
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าครับ
โอ้
ครูสลาครับ
เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้าครับ
อ่ะลองคิดสิ เก้าสิบเก้ากับเก้าสิบเก้าบวกกันแล้วเป็นเท่าไหร่หลีถัง
สองร้อยเก้าสิบหก
สองร้อย
หลีถังบอกใช่ไหม
ผมก็เก้าสิบเก้าเหมือนกันครับ
อ่าเก้าสิบเก้านะครับรวมเป็นสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นจะต้องไปนั่งเก้าอี้ตัวที่หนึ่งอ้าวไปประจำที่ที่เก้าอี้ตัวที่หนึ่งครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และเต้ยก็ขยับมาเป็นตัวที่สองครับ
มันก็จะอุ่นๆหน่อยนะฮะตรงนี้
เป็นไงดีไหมเริ่มต้น
ครับ
นะแต่ต้องรักษาไว้ถ้าเกิดมีคนได้มากกว่านี้ ก็จะขยับไปเรื่อยๆนี่ขยับไปขยับมามันจะหลุดนู่นไปนั่งที่สแตนแทนเลยนะฮะทีนี้
ครับผม คงต้องขอเตียงเหมือนพี่จ่อยแล้วฮะ
เออ เอาละครับคุณผู้ชมครับกำลังสนุกสนานและตอนนี้อันดับมีการเปลี่ยนแล้วนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งครับหลีถังสองร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนครับ ตามมาอันดับสองครับเต้ยครับสองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนครับ ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันว่าคนต่อไปเขาจะมีผลต่อสองคนนี้หรือไม่ต้องติดตามกันนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเพชรตัดเพชรครับ